มาทีหลังก็ชิงก่อนเขาอีก
มันก็ขึ้นล้อไป ขึ้นล้อไป ไปก็ขึ้นเลยผู้โดยสาร
อืมไปก็ขึ้นเลย จะบ่นอะไรกาแฟไปจะขึ้นก็ไปดิ ไป อืมอ้อยมันขึ้นแล้วเนี่ย อ้อยไวมากเลยเนี่ย ไปขึ้นเนี่ยขึ้นเอาเอง ขึ้นไปนั่งรอไป เอา นี่ก็โผล่อีกตัว ขึ้นเอาเองดิ ผู้โดยสารพร้อมแล้วโชเฟอร์ยังไม่พร้อมเลย
ไม่ต้องหาวง่วงนอนอยู่นี่แหละไม่ต้องไปง่วงนอนเนี่ย
แลบลิ้นหลอกนะ โอ้เป็นอะไรชอบแลบลิ้นหลอกกันจังวะ
ร้อนเลย
เร็ว <laughs>
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้ว
ก็มาขึ้นข้างนอกนี่ก็ได้แล้วแคบ
เอา
พอตอนรถจะลงเนินเนี่ยจะขึ้น อืม มันอยู่ข้างบนเรียกให้ขึ้นไม่รู้จะขึ้น
รถไฟนะ
ไปมาขามขึ้น ไปเดี๋ยวแม่ขี่มอไซค์ตามไป มาขามขึ้นไปลูกไป
ขึ้นไหม
ฮึบ ฮึบเออไป กะละแมไม่ไปกะละแมไม่ไป กะละแมไปไม่ได้กะละแม หนีหนีหนีไปนู่น หนี
ไม่ไปหรอกหนูอ่ะ
อุ้มมันลงมา
ที่นนเป็ดมีเป็ดเยอะลูก
เป็นอันตรายกับเราเป็ดไปไม่ได้เราอะ
ถ้าหนูไม่ละไล่เป็ดอ่ะ หนูก็จะได้ไปนะลูก
เฮ้ยน้อยไปสิ ไม่ต้องมีใจอ่อนให้มันเลย
เนาะ
เอามันลงมา
หนูไล่เป็ดหนูก็เลยไม่ได้ไปนะลูกนะ ปิดตู้เอารถลงมา
เอามันลงมาก่อนเดี๋ยวฉันค่อยเอาลงไป เอามันลงมาก่อนเดี๋ยวฉันไปกับแกแหละ เอาลงมา เกียดไปหลายคัน เจแม่เข้าบ้านก่อน